สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ช่องอากูช่างนอกบ้านนะครับ มานำเสนอการประกอบชั้นนะครับ ชั้นเหล็กฉาบที่เป็นรู เราตัดประกอบด้วยการใส่น็อต ตอนนี้ก็ขมักเขม้นทำครับ มีอะไรก็ทำทำไปครับพี่น้อง ก็ว่ากันไปครับตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นชั้นเล็กครับ ใส่ของเล็กๆน้อยๆโชว์ครับ ไม่ได้ใส่ของอะไรหนัก เป็นของประเภทแบบตั้งโชว์ขายกล่องเล็กๆ ไม่เกินยี่สิบเซนนะครับ ก็มีทั้งหมดห้าชั้น อันนี้เราใส่กระดานแล้วนะครับ ใส่กระดานใส่แล้ว สวยงามไหมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับฝากช่องอากู ด้วยนะครับ